ได้ยังนี่นะครับวันนี้พี่เขามาฝากขายนี่ท่อนะครับเผื่อใครสนใจนะครับท่อพีเทปีอะไรนะพี่17 ประมาณปี17นะครับปีนี้นี่17นี่ท่อช่างพันนะครับพระราม2นะครับใครสนใจนะครับขายเท่าไหร่พี่อ่ะเดี๋ยวผมฝากทำคลิปไว้ให้
อืม
ประมาณเท่าไหร่
เท่าไหร่ดี
เท่าไหร่เราว่ากันได้เท่าไหร่ว่ามาเลยว่ามาเลยเดี๋ยวเผื่อลูกค้าเขาต่ออีกเท่าไหร่พี่500 500 บาทไม่รวมจะส่งนะ500 บาทมารับที่ร้านนะครับเดี๋ยวทำคลิปถ้าใครสนใจนะครับท่อ PCX 2017ทำคลิปไว้ให้นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่ผมให้วิ่งพี่เขาวิ่งเอามาให้ นะครับ500 บาทนี่ ท่อพร้อมคอนะครับ500 บาทนี่ช่างพัน ดูดังมากเลยพี่อันนี้
ก็พอประมาณ
พอประมาณมันเป็นผ่าดังหรือผ่าหมกเนี่ย
ผ่าดังอัน
ผ่าดัง โอ้มันใส่ลูกไซส์อะไรเนี่ยพี่ โอ้
59
59นี่ถ้าใครสนใจนะครับทักมาได้เลย500 บาทนะครับวิ่งมาที่ร้านได้เลยนี่ไปเดี๋ยวให้พี่เขากลับไป ก่อน โอเคครับ